โอ้พี่น้องนี่ลูกมะม่วง หล่นใต้ต้นนะเป็นมะม่วงสามฤดู เนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กจะลอง แกะกินแบบไม่ต้องใช้มีดนะก็ใช้มือแกะปากแกะนี่แหละเดี๋ยวจะกินให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ นี่ กัดตูดก่อนนะพอกัดตูดแล้วก็ดึงเปลือกออกนะ แกะเปลือก เราไม่มีมีดมาเนี่ย คือมันยังสุกไม่หมดนะมันสุกเฉพาะด้านหน้า ด้านหลังมันยังเป็นเปลือกแน่นอยู่ เนี่ยเวลาเราลอกออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ย น่ากินเลยน่ากิน เนี่ยฮะสมัยเด็กๆเรากินกันแบบนี้แหละเราไม่ได้ว่า กินอะไรกันหรูหราหรอกแค่นี้เรามีความสุขแล้ว อ่ะนี่ เดี๋ยวชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นไง หวานมากหวานมาก เนี่ย ถือว่าเป็นไม้น่าปลูกนะมะม่วงสามฤดูเนี่ย มีกินทั้งปีเลย อร่อยจริง สุดยอดอีหลี กินทั้งเปลือกเลย ดูอร่อยแค่ไหน เหลือแก่นแค่นี้ พวกเราจะชอบมาก ดูดกินแก่นนะดูดเนื้อในแก่นนะ เป็นไง อร่อยจริง ทิ้งไม่ลงเลยนะ แซ่บอีหลี